เคยเห็นถนนสีแดงแบบนี้ไหมคะ เขาทาสีแดงแบบนี้ไว้ทำไม มันช่วยอะไรได้บ้าง อยากรู้ต้องดูคลิปนี้ให้จบค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำตาลธิดาทิพย์ครูฝึกประจำโชว์รูมและครูฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda Masuk ก่อนที่เราจะไปชมสาระดีๆกันวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดหัวใจให้เราด้วยนะคะ สีแดงที่เราเห็นบนพื้นผิวถนนแบบนี้นะคะ มาจากการทาสีลงบนพื้นผิวถนน เรียกว่า Anti Skid Paint ค่ะ มักใช้บริเวณจุดที่ต้องการเพิ่มแรงเสียดทานให้รถเกาะถนน เช่น ทางโค้ง หรือทางที่มีความลาดชันสูง เรามักพบเห็นได้บริเวณเส้นทางภาคเหนือ ทางขึ้นเขา ทางโค้ง หรือบริเวณที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งค่ะ โดยสีที่ใช้ทามีลักษณะพิเศษคือสีโค้พลาสติก Anti Skid ผสมกับลูกแก้ว เมื่อผู้ขับขี่ขับรถผ่านมาในเวลากลางคืน แสงไฟจากรถจะส่องกระทบพื้น และจะมีแสงระยิบระยับสะท้อนให้เห็นชัดเจนค่ะ ในขณะเดียวกันยังเพิ่มแรงเสียดทานทำให้รถยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ นอกจากการใช้สีเพื่อให้สะดุดตาและเกิดความตระหนักลักษณะพิเศษของสีชนิดนี้ คือช่วยเพิ่มแรงเสียดทานให้พื้นผิวถนน ช่วยให้รถยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้น ในถนนที่มีความลาดชันสูง ที่ผ่านมารถบรรทุกขนาดใหญ่แทบจะไม่สามารถไต่ขึ้นได้ เนื่องจากผิวถนนถูกเสียดสีจนเป็นมันเลื่อม ล้อจึงหมุนฟรีทำให้รถไถลตกลงข้างทางอยู่บ่อยครั้งเมื่อใช้ Anti Skid Paint จึงช่วยทำให้รถยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น และทำให้รถไต่ขึ้นทางลาดชันได้ดีมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้การสร้างความตระหนักว่าพื้นที่ในบริเวณดังกล่าว อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้สูง จึงควรใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ ให้รู้จักสังเกตป้ายเตือน เช่น ป้ายลดความเร็ว ระวังโค้งอันตราย และปฏิบัติตามป้ายสัญลักษณ์ดังกล่าว จะช่วยให้เราปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆ จากศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนน สำหรับวันนี้คุณครูพี่น้ำตาลต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทาง รู้จักสังเกตเครื่องหมาย และปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด ขอบคุณค่ะ